สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by หนึ่งนะคะ เรามีช่องทางติดต่อกัน สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็คือ Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube ช่องนี้นะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนกันมานะคะ ตั้งแต่มีคนดูช่องนี้เพียงแค่หนึ่งคนนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยมีคนติดตามแล้วเกือบ สามพัน คนนะคะ เริ่มต้นของช่องนี้นะคะ เริ่มแรกคือหนึ่งตั้งใจว่าจะทำ วิธีการปลูกต้นไม้หรือปลูกแบบพวกผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยที่ตัวเองชอบอะนะคะ แชร์ประสบการณ์ไว้บน YouTube อะนะคะ แต่ว่าช่วงแรกอะที่สร้างช่องอะค่ะ ก็พอดีไปหลงอยู่ในกลุ่มกุหลาบอะนะคะ ก็เลยโพสต์ไปคลิปแรกก็คือ วิธีล้างใบกุหลาบนะคะ ซึ่งตอนนั้นเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆ แล้วเอ้ย มีคนมาดูเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยเออ ลองรวบรวมอะไรเงี้ย พอเราอยู่ในวงการกุหลาบนานๆเข้าเนี่ย เรารู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราซื้อกุหลาบมาเราก็อยากรู้ชื่อใช่ไหมคะ พอถามเอ่อรุ่นพี่อะไรเงี้ย บางทีเขาก็ เอ่ออาจจะไม่มีเวลาตอบเรา หรือบางคนก็อาจจะไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีก็แบบเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพยายามที่แบบถามเขาอะไรเงี้ยทีเดียว แล้วก็จะเอามาลงเก็บข้อมูลไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าบางทีเนี่ยไปเจอที่สวนกุหลาบแล้วแบบเจอแบบมีป้ายชื่ออะไรเงี้ย ก็พยายามจะแบบถ่ายคลิปไว้นะคะ เพื่อที่จะรวบรวมเอามานะคะ เพราะว่าหลายๆร้านเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะถ้าเกิดเป็นร้านที่ราคาถูกๆนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยมีป้ายชื่อกันเนาะ หรือบางร้านก็ไม่มีป้ายชื่อเลยอะไรเงี้ยด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ได้แบ่งปันว่าต้นไหนชื่ออะไรลักษณะสายพันธุ์เป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออ รู้แล้วน่าจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้บ้างนะคะ จะได้แยกถูกนะคะว่า กุหลาบที่บ้านชื่ออะไรนะคะ การรู้ชื่อก็มีประโยชน์นะคะทำให้เราทราบว่าเราควรจะดูแลเขายังไงจะเลี้ยงเขายังไงดีนะคะ กุหลาบแต่ละสายพันธุ์ก็เหมือนคนเราเนี่ยแหละค่ะ มีความชอบความไม่ชอบ หรือ เอ่อความอ่อนแอ ความแข็งแรงที่แตกต่างกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรารู้ชื่อเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลเขาการหาข้อมูลเกี่ยวกับเขาได้มากมากขึ้นนะคะ ค่ะ วันนี้ก็พูดซะยาวเลยนะคะ ก็ ก่อนที่จะเข้าเรื่องกันก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงณวันนี้นะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือการคอมเมนต์นะคะ ก็มีผลทางด้านจิตใจกับหนึ่งมากๆในการทำคลิปต่างๆนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะค่ะออกนอกเรื่องไปซะเยอะเลยนะคะ ก็ เข้าเรื่องกันเลยละกันนะคะ วันนี้เนี่ยกุหลาบนะคะที่มีมานานแล้วแล้วก็อยู่คู่กับประเทศไทยมายาวนานมากนะคะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วแหละ แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ธรรมดาธรรมดาเนาะ สำหรับมือใหม่นะคะ หนึ่งมองว่าพันธุ์นี้เนี่ยเป็นพันธุ์ที่น่าเลี้ยงนะคะ ถึงแม้เขาจะ อาจจะไม่ได้แบบ ฟอร์มสวยเหมือนพันธุ์ต่างประเทศนะคะ แต่เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่แนะนำให้มือใหม่เอามาหัดปลูกกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสายพันธุ์ที่มีประโยชน์เยอะมาก แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ ถึกทนแล้วก็ มีความเป็นเอกลักษณ์หอมแรงนะคะ นั่นก็คือมอญแดงนะคะ หรือมอญสุโขทัยนะคะ บางคนก็เรียกว่ามอญแดงประเสริฐนะคะ เอาจริงๆเรื่องชื่อนี้อาจจะมีการแบบ มีหลายแบบนะคะ แต่ยังไงก็ที่แน่ๆต้องชื่อมอญแดงนะคะ แล้วก็มอญสุโขทัยแน่ๆนะคะ ส่วนสำหรับชื่อภาษาอังกฤษของเขาก็คือแม็กกี้นะคะ ใครจำไม่ได้ให้นึกถึงซอสแม็กกี้ไว้นะคะ นั่นคือชื่อของมอญแดงนะคะ หรือมอญสุโขทัยนั่นเองนะคะ สำหรับ ประวัติความเป็นมาว่าเข้ามาในประเทศไทยเมื่อไหร่นี้คือยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคะ บางตำราก็บอกว่าเข้ามาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ทรงนำเข้ามาปลูกในราชอาณาจักรของพระองค์นะคะ ตั้งแต่ครั้งยกทัพกลับจากตีเมืองหงสาวดีนะคะ หรือมอญนะคะ บางบ้างก็ว่ากันว่ามาตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ หรือราวรัชกาลที่สองนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่ามาจากไหนนะคะ ตอนไหนนะคะ แต่มอญสายพันธุ์นี้นะคะ ก็เป็น กุหลาบที่ยังอยู่คู่บ้านคู่เมืองของเรามาจนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็ยังเป็นที่นิยมนะคะ ของคนปลูกกุหลาบอยู่เหมือนเดิมนะคะ กุหลาบมอญนะคะ บางทีเขาก็เรียกว่ายี่สุนเหมือนกันนะคะ เออเอาจริงๆแล้วยี่สุนนะคะ เป็นคำเรียกของ เอ่อกุหลาบนะคะ ที่ที่มีทั้งหมดประมาณห้าสายพันธุ์ที่หนึ่งเคยรวบรวมไว้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย สามารถไปดูได้ที่ สองคลิปนี้นะคะ นี่เพิ่งทราบเหมือนกันนะคะ ว่าตั้งตั้ง อี พี ผิดซ้ำกันนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เขาก็อยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ ก็คือ อี พี ที่สามสิบสามนะคะ ของ อี พี นี้จบนะคะ จะเข้าใจเกี่ยวกับกุหลาบมอญได้เพิ่มขึ้น แล้วก็กุหลาบยี่สุนได้มากขึ้นนะคะ โอเค วันนี้เราก็มาดูกุหลาบมอญสุโขทัยนะคะ กันต่อนะคะ มอญสุโขทัยนะคะ นอกจากว่าจะเป็นพันธุ์ที่ปลูกทนแล้วก็ ปลูกแพร่หลายทั่วประเทศไทยแล้วนะคะ ลักษณะโดดเด่นของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ กลีบดอกของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีแนวชมพูนะคะ ยิ่งร้อนมากก็จะยิ่งซีดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอากาศหนาวเนี่ยเขาจะอาจจะเปลี่ยนเป็นสีแดงได้เลยนะคะ นั่นก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่ามอญแดงนั่นเองนะคะ ในสมัยโบราณนะคะ ก็เลี้ยงกันในกระถางเบญจรงค์กันเลยทีเดียวนะคะ วางไว้รอบระเบียงบ้านนะคะ เป็นการแสดงถึงความมั่งคั่งของผู้เป็น เจ้าของบ้านนะคะ เหล่าขุนนางหรือเศรษฐีเนี่ยก็จะปลูกไว้กันนะคะ สำหรับความคงทนของดอกนะคะ เท่าที่หนึ่งดูต้นที่บ้านนะคะ เขาบานอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ถึงจะเริ่มเหี่ยวนะคะ ก็ถือว่าบานนานใช้ได้ทีเดียว สำหรับ ดอกที่เอามาทำชานะคะ ก็เสนอว่าให้เอาเป็นแบบดอกที่ แรกแย้มนะคะ ไม่ถึงกับบานมากจนเกินไปนะคะ ตากแดดสัก สองถึงสาม แดดให้แห้งนะคะ แล้วก็เก็บใส่ขวดโหลไว้ได้นะคะ อาจจะใส่อ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะสารกันชื้นลงไปด้วยก็ได้นะคะ จะได้ไม่ขึ้นรานะคะ สำหรับโรคและศัตรูของมอสุโขทัยก็มีพื้นฐานนะคะ ก็คือเป็นพวกเพลี้ยหอยนะคะ หรืออาจจะเป็นเชื้อราแล้วก็ ไรแดงแล้วก็เพลี้ยไฟเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเขาจะค่อนข้างทนทานแล้วก็ฟื้นตัวได้ไวกว่ากุหลาบสายพันธุ์ต่างประเทศที่เพื่อนๆซื้อนะคะ ก็ด้วยความที่ว่าเขาอยู่ในประเทศไทยมานานแล้วด้วยเนาะเขาก็เลยปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะคะ สำหรับดินที่แนะนำให้ปลูกเขานะคะ แนะนำว่าให้เป็นดินร่วนนะคะ ที่น้ำไม่ขังนะคะ สำหรับขนาดต้นของเขาที่หนึ่งเคยเห็นนะคะ สูงเกือบประมาณสามเมตรเลยนะคะ ถ้าเกิดปลูกลงดินนะคะ แล้วก็ ดอกเขาก็อาจจะมีปัญหาเวลาฝนตกอะไรเงี้ย แล้วช้ำอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ อาจจะใช้วิธีปักชำหรือตอนกิ่งก็ได้นะคะ ดอกของเขาออกได้ทั้งปีนะคะ แล้วก็สรรพคุณของดอกแห้งที่เอามาชงชานะคะ มีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ แล้วก็กลิ่นหอม เย็น บำรุงหัวใจนะคะ แก้อ่อนเพลีย ดอกสดเนี่ยกลั่นให้น้ำมันหอมระเหยแก้หวัดได้นะคะ แต่งกลิ่นยาหรือเครื่องสำอางได้ค่ะ แล้วก็เราสามารถนำมาเป็นยำกุหลาบมอญก็ได้นะคะ โดยการเอากลีบกุหลาบมอญเนี่ยมารวมกับเนื้อกุ้งนะคะ หมูสับก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้เป็นกุหลาบที่ปลูกอย่างน้อยหนึ่งปีไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเพิ่งซื้อมาจากร้านหรือสวนเนี่ยไม่แนะนำนะคะ เพราะว่า ยังมี สารตกค้างพวกยาฆ่าแมลงเพลี้ยไฟหรือ สารเคมีต่างๆนะคะ ตกค้างอยู่ กินแล้วอาจจะได้รับอันตรายได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นกุหลาบที่เราปลูกเองก็น่าจะไว้ใจได้มากกว่าเนาะว่าเราเอ่อ พ่นอะไรบ้างเลี้ยงด้วยอะไรบ้างนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะสำหรับใครที่ปลูกกุหลาบมอญได้รอดนะคะ สามารถข้ามเลเวลต่อไปไปปลูกกุหลาบสายพันธุ์ที่ยากขึ้น ก็ได้นะคะ อีกทั้งเนี่ยจะได้ตอบคนที่เขามาถามว่าปลูกกุหลาบไปทำไมกินก็ไม่ได้ อันนี้สามารถตอบย้อนกลับไปได้นะคะ ว่ากินได้ค่ะมอญนะคะ กุหลาบมอญสุโขทัยค่ะ หรือมอญแดงนะคะ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดเวลาหนึ่งลงคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนึ่งในการทำคลิปใหม่ๆทุกๆครั้งด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีคำถามนะคะ หรือข้อสงสัยอะไร อาจจะส่งรูปแล้วก็พร้อมคำถามมาได้ที่เพจเกษตรริมรั้วบ้านก็ได้นะคะ ก่อน ก่อนไปถามคำถามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ให้หนึ่งด้วยนะ หรือจะคอมเมนต์ใต้ คลิปนี้ไว้ก็ได้นะคะ หนึ่งจะมาตอบนะถ้ามีเวลาขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ